สวัสดีครับ ประจำช่วงเย็นถึงค่ำวันนี้วันพุธที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับพยากรณ์อากาศกับแอดมินสิทธิคนจนคนนี้คนเดิมครับ ล่าสุดในช่วงบ่ายถึงเย็นวันนี้การกระจายตัวของฝนค่อนข้างเพิ่มขึ้นนะครับ หรือว่าสัญญาณปริมาณของฝนในประเทศไทยกลับมาเพิ่มขึ้นดีขึ้นนะครับ แอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชมมาดูในเรื่องของเรดาร์ตรวจจับปริมาณของฝนในช่วงบ่ายถึงเย็นวันนี้ ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่าพื้นที่ส่วนใหญ่นะครับ จะถูกปกคลุมไปด้วยสเกลที่เป็นสีเทา นั่นหมายถึงว่าเป็นพื้นที่ไม่มีฝนครับ สำหรับพื้นที่ไหนที่ปกคลุมไปด้วยสเกลที่เป็นสีเขียว หรือว่าสีเหลืองสีส้ม นั่นหมายถึงว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงฝนตกตั้งแต่เล็กน้อยถึงฝนตกหนักปานกลางนะครับ เรามาเช็คไล่เรียงกันเลยนะครับ ในแต่ละภาคบริเวณทางภาคเหนือตั้งแต่ช่วงบ่ายถึงช่วงเย็นๆเห็นไหมครับ หลายพื้นที่เลยนะครับ จากนั้นมาดูทางบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ วันนี้นะครับ เริ่มมีการก่อตัวแล้วก็ปริมาณของฝนดีขึ้น บริเวณทางโดยเฉพาะนะครับ โดยเฉพาะส่วนใหญ่บริเวณทางอีสานตอนล่างครับ เดี๋ยวสาเหตุเดี๋ยวเราค่อยมาอธิบายกันทีหลังนะครับสำหรับบริเวณทางภาคกลางครับ จะเน้นทางภาคกลางฝั่งตะวันตกวันนี้นะครับ จะเริ่มมีการก่อตัว แล้วก็จะเริ่มกระจายตัวเกิดขึ้นในบางแห่งนะครับ บริเวณทางภาคตะวันออกก็เริ่มเกิดขึ้นนะครับ กลุ่มฝนเริ่มขึ้นมาบริเวณทางจันทบุรีแล้วก็บริเวณจังหวัดตราดเป็นส่วนใหญ่แล้วก็มีการกระจายตัวนะครับสำหรับบริเวณทางภาคใต้ก็ตั้งแต่ตอนบนถึงบริเวณทางภาคใต้ตอนกลางจะเป็นฝนตกเล็กน้อยกระจายตัวก่อนนะครับ แล้วก็จะไปหนาตัวบริเวณทางภาคใต้ทางตั้งแต่จังหวัดตรังนะครับ ลงไปถึงบริเวณทางภาคใต้ตอนล่างนะครับ การกระจายตัวของฝนค่อนข้างดี จากนั้นกลับมาดูในเรื่องของฝนฟ้าอากาศนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่าตั้งแต่ช่วงเย็นถึงค่ำวันนี้เป็นต้นไปใช่ครับ วันพุธที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึงช่วงวันพฤหัสบดีที่ สิบหก พฤษภาคมนะครับ สเกลที่เป็นสีฟ้าปกคลุมบริเวณทางประเทศไทย ให้ว่าจะดีขึ้นต่อเนื่องนะครับ จะมีฝนตกลักษณะกระจายตัวได้ในบางแห่ง โดยเฉพาะบริเวณทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางภาคตะวันออก แล้วก็บริเวณทางภาคใต้ตลอดช่วง ถึงแม้ว่าในช่วงสองวันนี้ กระแสของลมใต้แล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้ เริ่มมีกำลังอ่อนลง เนื่องจากว่ากระแสของลมจะเริ่มมีการเปลี่ยนทิศเป็นกระแสของลมตะวันตกเฉียงใต้ในช่วงประมาณวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมก็ตามนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมบางท่านก็คงจะตั้งคำถามไว้ในใจว่าอ้าวกระแสของลมเริ่มมีกำลังอ่อนลง ก็จะเป็นตัวเหนี่ยวนำปริมาณความชื้นก็จะอ่อนตามทำให้ปริมาณของฝนจะน้อยไม่ใช่หรือใช่ครับปริมาณของฝนจะลดลง แต่เนื่องจากว่า บริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นในช่วงนี้แอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชมมาดูในเรื่องของความเย็นนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่าโดยเฉพาะในช่วงเช้ามืดถึงเช้านะครับในช่วงนี้นะครับบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นก็ยังคงส่งอิทธิพลปกคลุมอยู่ทางจีนตอนใต้เวียดนามตอนบนแล้วก็ทางประเทศลาวตอนบนนะครับสังเกตได้จากสเกลที่เป็นสีน้ำตาลนี่คือปริมาณของความเย็นนะครับที่เข้ามาแทรกซึมแล้วก็ปกคลุมในพื้นที่บริเวณดังกล่าวนะครับซึ่งแอดมินขออนุญาตทำการเคลื่อนเวลาให้ท่านผู้ชมนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมเห็นภาพอย่างเป็นรูปธรรมในช่วงเวลา สิบนาฬิกาและกันของวันพฤหัสบดีที่ สิบหก พฤษภาคมนะครับเนี่ยนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่าเส้นไอโซบาร์ที่ หนึ่งพันสิบสอง ก็ปกคลุมทางประเทศไทยตอนบนนะครับแล้วก็เส้นไอโซบาร์ที่ หนึ่งพันสิบสี่ ก็คือเส้นของเกณฑ์อากาศเย็นก็ยังคงให้ว่าพาดผ่านบริเวณทางภาคเหนือของประเทศไทยบ้านเราฉะนั้นหมายความว่าก็จะเกิดแนวปะทะอากาศเกิดขึ้นโดยเฉพาะในช่วงกลางวันถึงช่วงบ่ายๆเป็นต้นไปนะครับหากเรามาดูในเรื่องของอุณหภูมินะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่าเนื่องจากความกดอากาศต่ำหรือก็คือปริมาณของความร้อนที่เข้ามาปกคลุมบริเวณทางประเทศไทยตอนบนจึงทำให้ในพื้นที่บริเวณดังกล่าวจะมีอากาศค่อนข้างร้อนถึงร้อนจัดนะครับและก็จะมีฟ้าหลัวเกิดขึ้นได้ในบางแห่งลักษณะเช่นนี้นะครับจะทำให้สร้างเป็นกลุ่มเมฆฝนได้ค่อนข้างดีจะทำให้มีฟ้าครึ้มเนี่ยปกคลุมได้ทั่วไทยนะครับแอดมินขออนุญาตกลับมาในเรื่องของฝนฟ้าอากาศนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่าในเรื่องของฝนฟ้าอากาศนะครับสเกลที่เป็นสีฟ้านะครับค่อนๆไปทางสีเขียวสีเหลืองนะครับนี่คือค่าปริมาณของความชื้นตั้งแต่เล็กน้อยปานกลางถึงพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับก็จะปกคลุมลักษณะกระจายตัวได้ทั่วไทยนะครับโดยเฉพาะบริเวณทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับในด้านของฝั่งตะวันตกในช่วงนี้นะครับบริเวณทางภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็บริเวณทางภาคใต้เสี่ยงปริมาณของฝนตกหนักถึงหนักมากในช่วงบ่ายถึงเย็นของวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันพฤหัสบดีที่ สิบหก พฤษภาคมใช่ครับนี่คือสัญญาณของพายุฤดูร้อนโดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าและเสี่ยงลูกเห็บตกในบางพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณทางประเทศไทยตอนบนจากนั้นแอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชมมาดูในเรื่องของกระแสลมชั้นบรรยากาศระดับพื้นผิวน้ำทะเลนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าตั้งแต่ช่วงวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมกระแสของลมก็จะเริ่มมีการแปรปรวนในช่วงอ่าช่วงเย็นๆค่ำๆช่วงรอยต่อของวันที่ สิบหก มาหาวันที่ สิบเจ็ด นะครับก็จะเริ่มมีการการแปรปรวนของกระแสลมนะครับแล้วก็ในช่วงบ่ายถึงเย็นของวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับกระแสของลมก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนทิศเป็นกระแสของลมทางใต้แล้วก็ทางลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับที่เหนี่ยวนำปริมาณความชื้น เข้ามาปกคลุมทางทะเลอันดามัน บริเวณทางภาคใต้แล้วก็บริเวณทางอ่าวไทยนะครับ ในขณะที่ทางประเทศไทยตอนบนก็เริ่มได้รับอิทธิพลจากกระแสของลมตะวันตกเฉียงใต้แล้วก็ลมใต้เข้ามาพัดปกคลุมบริเวณพื้นที่ดังกล่าว ลักษณะเช่นนี้แน่นอนก็จะทำให้มีปริมาณของฝนเพิ่มขึ้น แล้วก็ให้ระวังในเรื่องของฝนตกหนักถึงหนักมาก โดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงฝนตกซ้ำซากอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้นะครับ จากนั้นแอดมินอยากให้ท่านผู้ชมนะครับ เริ่มจับตาลักษณะอากาศตั้งแต่ช่วงวันเสาร์ที่ สิบแปด พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับ เพราะว่าสัญญาณของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะเริ่มทวีกำลังรุนแรงขึ้นครับเพื่อให้ท่านผู้ชมเห็นภาพอย่างเป็นรูปธรรมนะครับ แอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชมมาดูในบริเวณทางอ่าวเบงกอลทางตอนล่างนะครับ ในช่วงประมาณบ่ายๆเย็นๆของวันเสาร์ที่ สิบแปด พฤษภาคม ในบริเวณทางอ่าวเบงกอลทางตอนล่างสเกลสีเริ่มมีการเปลี่ยนนะครับ นี่คือกระแสของลมระดับพื้นผิวนะครับ ส่งสัญญาณว่าเริ่มมีกำลังแรงขึ้นนะครับ จะอยู่ที่ราวๆนะครับ แรกๆประมาณ ยี่สิบ ถึงประมาณ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากนั้นนะครับกระแสของลมนี้ก็จะค่อยๆเคลื่อนตัวมาเรื่อยๆครับ ในช่วงของวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤษภาคม ก็จะเริ่มเคลื่อนตัวนะครับมาปกคลุมทางบริเวณทางอ่าวเบงกอลนะครับ แล้วก็ปกคลุมบริเวณทางทะเลอันดามันของบ้านเรา รวมถึงบริเวณทางช่องแคบมะละกานะครับ ก็จะทำให้กระแสของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะทวีกำลังแรงขึ้นเรื่อยๆครับและเมื่อเราเคลื่อนดูต่อไปในช่วงของวันจันทร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนะครับ และเคลื่อนต่อไปในช่วงของวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม พ่อแม่พี่น้องเห็นอะไรไหมครับ สเกลสีค่อนข้างไปทางสีส้ม แล้วก็เริ่มอมชมพูแล้ว นี่หมายถึงว่ากระแสของลมระดับพื้นผิวนะครับ ที่มีกำลังแรงขึ้นก็จะทวีกำลังรุนแรงขึ้นไปอีกนะครับ โดยวัดค่าได้อยู่ที่ราวๆตั้งแต่ สี่สิบ ถึง ห้าสิบ กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงวันพุธที่ ยี่สิบสอง เป็นต้นไปต้องจับตาให้ดีๆเลยนะครับ พ่อแม่พี่น้องชาวประมงชาวเดินเรือ โดยเฉพาะบริเวณทางทะเลอันดามัน ช่องแคบมะละกาหรือบริเวณทางอ่าวไทยนะครับ ให้ระวังในเรื่องของคลื่นลมค่อนข้างแรงในช่วงตั้งแต่วันพุธที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมเป็นต้นไป เพื่อให้ท่านผู้ชมเห็นภาพอย่างเป็นรูปธรรมนะครับ แอดมินขออนุญาตทำการเคลื่อนไปดูต่อ ระหว่างช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม จนถึงช่วงวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม เป็นไงครับ กระแสของลมระดับพื้นผิวนะครับ ทวีกำลังค่อนข้างรุนแรงขึ้นนะครับ เรียกได้ว่ากระแสของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ โดยวัดค่าได้ประมาณในบางพื้นที่ตั้งแต่นะครับ ยี่สิบ กว่าจนถึง เจ็ดสิบ กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมง ฉะนั้นหมายความว่าจะมีกำลังค่อนข้างแรงถึงแรงมาก ซึ่งจากการอัปเดตล่าสุดตามแบบจำลองล่าสุดในช่วงเย็นถึงค่ำวันนี้วันพุธที่ สิบห้า พฤษภาคมนะครับ แบบจำลองก็ยังอัปเดตอีกว่าในช่วงของวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ก่อนที่กระแสของลมนี้นะครับจะหมุนลักษณะทวนเข็มนาฬิกานะครับแล้วก็จะเคลื่อนตัวขึ้นไปขึ้นฝั่งบริเวณทางประเทศเมียนมานะครับก็จะส่งผลกระทบกับทางประเทศเมียนมาจะทำให้มีวาตภัยเกิดขึ้นหลายพื้นที่ระวังหลังคาปลิวกันได้นะครับโดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องนะครับที่อาศัยในพื้นที่บริเวณทางภาคเหนือที่ติดกับทางประเทศเมียนมาบริเวณทางภาคกลางฝั่งตะวันตกที่ติดกับทางประเทศเมียนมาแล้วก็บริเวณทางภาคใต้นะครับตลอดช่วงให้ระวังวาตภัยฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักแล้วก็ลมกระโชกแรงที่อาจจะเกิดขึ้นไว้ด้วยจากนั้นแอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชมนะครับมาอัปเดตพยากรณ์อากาศรายภาคในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าประจำวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ครับจากกรมอุตุนิยมวิทยาในแต่ละภาคนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าลักษณะสภาพอากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณทางภาคเหนือจะมีอากาศค่อนข้างร้อนถึงร้อนจัดในช่วงกลางวันโดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่กับลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนลำปางน่านแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์สุโขทัยและบริเวณจังหวัดตากอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบหกถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่กับลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพูชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและบริเวณทางอุบลราชธานีครับอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบริเวณทางภาคกลางจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่กับลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานีลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีและทางลาดลีครับอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกอากาศจะร้อนในตอนกลางวันโดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่กับฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราระยองจันทบุรีและบริเวณจังหวัดตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร จากนั้นมาดูทางภาคใต้ฝั่งตะวันออกครับ จะเกิดอากาศร้อนได้ในช่วงตอนกลางวัน โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และบริเวณทางนราธิวาสครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก อากาศจะร้อนในตอนกลางวันโดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่กับมีปริมาณของฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ จังหวัดตรัง และจังหวัดสตูลครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพและปริมณฑลครับ จะเกิดอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ปักหมุดตรวจสอบดูค่าปริมาณความชื้นของกลุ่มฝนฟ้าคะนองนะครับที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้ามืดของวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปครับใช่ครับตั้งแต่ช่วงเช้ามืดของวันพฤหัสบดีที่ สิบหก พฤษภาคมจนถึงช่วงบ่ายเย็นและค่ำนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับตั้งแต่ช่วงเช้ามืดของวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่าจะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีปริมาณของฝนตกหนักเกิดขึ้นในบางแห่งแถวบริเวณทางเชียงราย ห้าจุดเก้า มิลลิเมตรครับค่าปริมาณความชื้นครับแม่อายหลวง ศูนย์จุดสาม พาน สี่จุดสอง เชียงคำ หกจุดหนึ่ง ปัว หนึ่งจุดสอง เมืองน่าน ศูนย์จุดหก มิลลิเมตรครับในขณะที่บริเวณทางแถวพะเยานะครับจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ มิลลิเมตรครับ มาดูทางงาวครับ ศูนย์จุดหกสอง อยู่ที่ หนึ่งจุดสาม ลำปาง ศูนย์จุดสอง วังชิ้น ศูนย์จุดเก้า จังหวัดแพร่ สี่จุดเก้า นะครับแถวบ้านโอ้ย สองจุดเจ็ด นะครับบ้านสวน สองจุดหนึ่ง อุตรดิตถ์ หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร สวรรคโลก เจ็ดจุดแปด สุโขทัย เจ็ดจุดหก นะครับบริเวณจังหวัดตากเล็กน้อยครับกำแพงเพชร สามจุดเจ็ด พิษณุโลกครับ สิบสามจุดแปด พิจิตร เจ็ดจุดหก นะครับหล่มสัก สามจุดเก้า เพชรบูรณ์ หนึ่งจุดสอง หนองไผ่ ห้าจุดสอง หนองบัว หก นะครับแล้วก็ทางนครสวรรค์เล็กน้อยนะครับวิเชียรบุรี หนึ่งจุดหก มิลลิเมตร สระโบสถ์ สาม มิลลิเมตรในขณะที่ทางวงเวียนสระแก้วลพบุรี ศูนย์จุ จุดสอง ปากช่อง ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตรครับ มาดูทางบริเวณทางภาคเหนือนะครับฝั่งที่ติดกับเมียนมานะครับแถวแม่เสลียงอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม แถวลี้ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับแล้วก็นาตาโพ ศูนย์จุดสาม บริเวณจังหวัดตากถือว่าเล็กน้อยนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับจังหวัดเลย หนึ่งจุดหก แล้วก็ทางน้ำโสม ศูนย์จุดหก นะครับเชียงคาน ศูนย์จุดเก้า นะครับแถวบริเวณทางหนองคาย ศูนย์จุดสี่ นะครับทางอุดรนากลางนาคำนะครับแถวสร้างคอมบึงกาฬ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับในขณะที่บริเวณทางชุมแพ ศูนย์จุดสอง นะครับแถวขอนแก่นเล็กน้อยบ้านไผ่บัวใหญ่นะครับแล้วก็ทางโคราช ศูนย์จุดเก้า มิลลิเมตรครับแถวพิมาย สองจุดเจ็ด นะครับโนนสูง สองจุดหนึ่ง นะครับตะขบ ศูนย์จุดเก้า บ้านบุ หนึ่งจุดเจ็ด โชคชัยครับอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า นางรองเล็กน้อยนะครับ ศูนย์จุดสาม พับพาชัยอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม แล้วก็ปราสาท ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตรครับ มาดูทางภาคกลางนะครับพรุ่งนี้พื้นที่เสี่ยงทางกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลครับทางกรุงเทพจะอยู่ที่ แปดจุดเจ็ด นะครับนนทบุรี ห้าจุดห้า เสาธงหินอยู่ที่ สามจุดหก สามโคก สองจุดแปด รังสิต สี่จุดห้า บางปะอิน ศูนย์จุดแปด นะครับแล้วก็บางเลนเล็กน้อยนะครับนครปฐมนครชัยศรี หนึ่งจุดสาม นะครับสามพราน สองจุดเก้า นะครับแถวดอนไผ่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับแล้วก็ทางสมุทรสาคร เก้าจุดสอง สมุทรปราการ สิบสามจุดแปด มิลลิเมตรแล้วก็ทางสมุทรสงคราม หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตรครับมาดูทางพี่น้องภาคตะวันออกกันบ้างนะครับในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่แถวบริเวณทางบ้านสร้างครับ หนึ่งจุดหนึ่ง มิลลิเมตรครับแถวนครนายก ศูนย์จุดสอง ปราจีน ศูนย์จุดสาม หนองไห่ ศูนย์จุดสาม แล้วก็พนมสารคาม ศูนย์จุดหก นะครับฉะเชิงเทรา สามจุดสาม พนัสนิคม สี่จุดสอง ชลบุรี เก้าจุดสอง แหลมฉบัง สองจุดหนึ่ง นะครับพัทยา ศูนย์จุดเก้า สัตหีบครับ ศูนย์จุดห้า แล้วก็ระยองเล็กน้อยนะครับ บริเวณทางภาคใต้นะครับก็ตั้งแต่แถวบริเวณทางเพชรบุรีนะครับก็อาจจะมีฟ้าร้องฟ้าผ่าชะอำหัวหินนะครับแล้วก็ อีกทีหนึ่งก็คือบริเวณทางนครราชสีมานะขออภัยครับนครศรีธรรมราชครับอยู่ที่ปริมาณความชื้นเล็กน้อยในบางแห่งนะครับแถวหนองบอน สองจุดหก ละโนดนะครับพังเผาแล้วก็ทางสงขลาหาดใหญ่ ศูนย์จุดสอง ปัตตานี สองจุดสาม ยะลา ศูนย์จุดหก นะครับนราธิวาส หนึ่งจุดแปด แล้วก็บริเวณทาง แถวโลทู สามมิลลิเมตรหรือเสาะหนึ่งมิลลิเมตรแล้วก็ปานาและ สี่จุดเจ็ด จากนั้นนะครับในช่วงตั้งแต่ช่วงสายๆเป็นต้นไปนะครับเนื่องจากว่าความกดอากาศต่ำหรือความร้อนก็จะเริ่มเข้ามาปกคลุมทำให้เซลล์ของฝนจะเริ่มกระจายตัวปกคลุมครับพี่น้องชาวเรือชาวประมงนะครับโดยเฉพาะบริเวณทางอ่าวไทยแล้วก็ทะเลอันดามันขอให้เดินเรือกันด้วยความระมัดระวังนะครับจากนั้นเราจะเคลื่อนไปดูต่อนะครับในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาการกระจายตัวของกลุ่มฝนแล้วก็มีปริมาณของฝนตกหนักเกิดขึ้นเริ่มเกิดขึ้นกระจายตัวหลายพื้นที่นะครับบริเวณทางภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็บริเวณทางภาคใต้ตลอดช่วงนะครับพรุ่งนี้พี่น้องภาคใต้ให้ระวังนะครับปริมาณของฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวหลายพื้นที่ในช่วงเย็นของวันพรุ่งนี้ครับการกระจายตัวของฝนค่อนข้างดีและแอดมินต้องขออนุญาตใช้คำว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงนะครับบริเวณทางภาคเหนือนะครับปกคลุมได้ทั้งภาคนะครับพื้นที่เสี่ยงเป็นฝนตกลักษณะกระจายตัวนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็ บริเวณทางภาคใต้นะครับ ในวันพรุ่งนี้พื้นที่เสี่ยงนะครับแถวบริเวณทางภาคเหนือนะครับแถวเชียงรายก็เล็กน้อยปัว หนึ่งจุดสี่ งาว ศูนย์จุดสี่ อุตรดิตถ์ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับแถวแม่สอดอยู่ที่ สองจุดสาม แล้วก็บริเวณจังหวัดตากเล็กน้อยทางอมก่อยนะครับอยู่ที่ ห้าจุดแปด ขุนยวม ศูนย์จุดหก แล้วก็ทางเชียงใหม่ ศูนย์จุดแปด ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับแถวจังหวัดเลย ศูนย์จุดแปด นะครับแถวทางหนองคาย หนึ่งจุดเก้า แล้วก็บึงกาฬ ศูนย์จุดเก้า ในขณะที่ทางนครพนมครับก็เล็กน้อยครับ ศูนย์จุดสอง เท่านั้นทางมุกดาหารอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม ครับบริเวณทางอุดร สองจุดเจ็ด แล้วก็ทางขอนแก่น ศูนย์จุดหก มิลลิเมตรครับในขณะที่ทาง บริเวณแถวชัยภูมิครับ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรนะครับแล้วก็บริเวณทางโคราชก็เล็กน้อยนะครับมหาสารคามอยู่ที่ ศูนย์จุดหก สุรินทร์ หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตรครับทางอุบล ศูนย์จุดหก นะครับแล้วก็บริเวณทางศรีสะเกษ ศูนย์จุดหก นะครับทางบุรีรัมย์ ศูนย์จุดเจ็ด มิลลิเมตรแล้วก็ทางนางรอง ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ คอนบุรี ศูนย์จุดสาม แถวอ่าปากช่องนะครับ สี่คิ้ว โนนสูงนะครับก็เล็กน้อยแถวปราจีนเล็กน้อยนะครับฉะเชิงเทราชลบุรีพัทยาพรุ่งนี้บริเวณทางภาคตะวันออกมีปริมาณของฝนตกพอสมควรนะครับแล้วก็มีปริมาณของฝนตกหนักเกิดขึ้นกระจายตัวหลายพื้นที่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดตราดนะครับจันทบุรีระยองพัทยาชลบุรีนะครับฉะเชิงเทราปราจีนสระแก้วนะครับแล้วก็บริเวณทางนครนายกภาคกลางพรุ่งนี้เป็นฝนฟ้าคะนองมีฟ้าครึ้มตลอดช่วงแล้วก็ปริมาณของฝนตกลักษณะกระจายตัวได้ตลอดช่วงตามโซนกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะครับ บริเวณทางภาคใต้พรุ่งนี้พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักเกิดขึ้นหลายพื้นที่นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวแอดมินจะกลับมาอัปเดตให้อีกครั้งหนึ่งในคลิปถัดไปครับหากว่าท่านใดฟังคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์ครับก่อนจะจากกันขอขอขอฝากคนละหนึ่งกำลังใจครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วกดเลือกทั้งหมดสำหรับการรายงานสภาพอากาศในคลิปนี้กับแอดมินก็มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ